ตองติงโชว์
สวัสดีค่ะ วันนี้ตองติงโชว์จะมาทำอะไรคะ ไม่รู้แป๋วแม่จะบอกว่า วันนี้เราจะมาจับบอลสีค่ะ แบ่งเป็นสองฝ่าย
เย้
เดี๋ยวเราต้องเอาในออกก่อน ว่าใครจะอยู่ฝ่ายไหนสองทีมอ่ะจับเลย
เอาหน่อยออก
ตกลงใครอยู่กับใคร
ได้อยู่กับพี่วินค่ะ อยู่กับพี่วินอ่ะอยู่กับพี่วินอ่ะอยากอยู่กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่จริงๆอยากอยู่กับใครก็ได้ที่ไม่ใช่จริงๆ
โอเคงั้นเดี๋ยวแม่ยูเลือกให้ พี่วินอยู่กับอิงติง ยาย่าอยู่กับอองตอง กติกามีอยู่ว่า มีบอลสี ให้จับแต่ละสีขึ้นมา และแต่ละลูกบางลูกก็จะมีรางวัลเพื่อที่จะไปจับของขวัญ เนี่ยบางลูกก็จะมีรางวัลแบบนี้ค่ะ จะมีรางวัลแบบนี้นะคะ ใครได้รางวัลแบบนี้ก็จะได้ของรางวัล ยางยิงยาว
ปากกระเป๋ายิงฉุบ
เลือกสีอะไรคะ สีชมพูโอเค จะเริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวก่อนนะ1 นาทีนะคะ เริ่ม อะไรตกไหลรอบคะขึ้นมา ห้ามใช้มือค่ะห้ามใช้มือห้ามใช้มือ46 47 48 48
พี่อาจจะตกกลางจริงเลย
โอเคตกลง ของอิงติงกับของพี่วินเนอร์แต่ได้สีชมพู
บอกแล้วอุ้ยโหดจริง
ทีมนี้สีอะไรคะ
เขียว
สีเขียว เดี๋ยวจับเวลาก่อน
รักธรรมชาติเหรอ
จับเวลาก่อน
สายเขียว
รักธรรมชาติเหรอ
เอาบอลมาทางเนี้ย
จับเวลาค่ะ
อีกแล้ว
ลืมว่ามันมีอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจับเวลานะคะ สีเขียวนะ
จับแล้ว
ค่ะเริ่ม
พี่วินเนอร์
โอ้
พี่วินเนอร์อย่าดิ ต้องเร็วๆเอออย่าจริงๆทำไมทีพี่
มีตัวป่วนด้วยค่ะมีตัวป่วน
นั่นแหละ
อร่อยดีหน่อยดี
24 วิ
เร็ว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 ต้องเร็ว
ทำไมบอลใหญ่ใครเอาลงมาในน้ำมาลูก37 วิ38 39 18 59
หมดเวลา
หมดเวลา
ทำไมทีมจริงๆถูกแกล้งได้ทำไมทีมหนูแกล้งไม่ได้
ใช่ไม่ได้บอกกติกาไม่ได้บอกว่าแกล้งไม่ได้ สีอะไรคะ
สีฟ้า
สีฟ้า
ติงมาตักเองเลย
อ่ะสตาร์ท เริ่ม
เฮ้ยไม่ได้นี่เกียนเกิน
57 58 59 60แล้ว เอาตอนแรกสีอะไรคะ
เหลืองค่ะ
สีเหลืองโอเค จับเวลา 59 60 ต่อไปของ ฝ่ายอิงติงและเดอะวินเนอร์เตรียมตัวสีอะไรคะ
สีเขียวค่ะสีเขียวค่ะ
เขียวเอาไปแล้ว
เอาไปแล้ว
สีส้มแล้วกันครับ
สีส้ม
เพราะเหลือแค่ส้มกับแดงสองอัน
สวย
ขอโทษครับ
เฮ้ยทำไมเป็นคนแบบนี้
เตะไปแล้วมันก็ลง
ติง
เอาไอ้นั่นเกี่ยวก็ได้
ต้องเอาเกี่ยวออกไป
ไม่เอา น้องไม้ถ่ายมาไม่โดนดิ ใช่ไม่เอาเก่งจริงปะเนี่ย เก่งจริงอ่
เฮ้ยอย่าผลักดิ
สีต่อไปของพี่วินสี
สีบางระจัน
สีบางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจัน หมดเวลา ต่อไป สีแดงสีแดงเริ่มบางระจัน
จันบางระจันบางระจัน
บางระจันบางระจันบางระจัน เราจะโยนสีที่ไม่มีออก แล้วเหลือสีที่
มีเลข
เอาไปจับรางวัลโยนเลย
ลองดูก่อน
โยนเลยค่ะ
โยนลูกที่ไม่มีเหรอครับ
ใช่ลูกที่มีไปรับรางวัลนะ ฝ่ายของพี่วินเนอร์ มีอยู่อ่ะพี่วินเนอร์ถือ2 ลูก 3 ลูก 4 ลูก 6 ลูก ทีมอิงติงกับพี่วินเนอร์มี6 ลูกโอเควางไป ทีมอองตองกับยาย่ามีอองตองถือ2ยาย่า4 6 8 9 ลูก 9อ่ะใส่ไป
เกินค่ะเราได้น้อยกว่าแต่ว่าแบบชนะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจับรางวัลกันเลยนะคะมาพี่วินเนอร์
เบอร์แรกได้แก่
เฮ้ยนี่
ได้เป็ด
สองอัน
ขอได้ไหม
เอ้ยเดี๋ยวก่อนเบอร์10นะคะเบอร์10นะคะได้เต่าค่ะนี่ได้เต่า
ให้
แล้วก็ เบอร์8เฮ้ยเบอร์8น่ารักอ่ะน่ารักอ่ะดูดิ
นี่ไง
เบอร์11ไดโนเสาร์ไดโนเสาร์อันนี้6หรือเอ้ยเบอร์9ป่ะ
9
9นี่นะคะเบอร์9ได้นี่กูได้ทามา mermaid ค่ะทุกคน
ไม่ใช่เบอร์6เบอร์
9 9 9
ไป
โอเคต่อไปเบอร์20 กุ้งกิ้ง กุ้งกิ้งเบอร์14ค่ะ
นี่14เฮ้ยนี่น่ารัก หมา
นี่นะคะนี่คือทั้งหมดที่เราได้นะคะ
โอ้โห ไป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 ออกไปออกไปออกไปตามพี่
เอาไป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 
ไปติงมา
นักเลงเหรอ
ทำไมมันเป็น9 เหรอ
ทำไมเป็น 9
มันเป็น6
เฮ้ยอันนี้มันเป็น9มันแปะด้านบนพี่รู้แล้วไอเนี่ย6อันที่ตองได้อ่ะ6
ไม่เป็นไรสลับกันได้ไม่เป็นไรหรอก
โอเคนั่นเอา6แล้วกัน
นี่6นี่
ได้เรียบร้อยลูกโป่ง
โอ้ยอยากได้
6 6 6เย่6เราได้
ฝากก่อนฝากก่อน สิงจับไหม
ห้า
5 4เบอร์4เบอร์ 4 เบอร์ 4 เบอร์ 4เบอร์4เบอร์4เอ้ยรถโอ้โห
พี่วินเนอร์น่าจะไม่ได้รถบรรทุกแล้วมั้ง
แล้วก็
รถ
19
โอ้
19โอ้โหรถอีกแล้วรถ2คันเลย
7
7
7 7
7 7ไม่ต้องเอาแล้วพี่วิน
7 ไม่มีเอา15เลย
โอ๊ยไม่ได้15 เฮ้ยแล้ววันนี้เอาลงมันแค่2อันก็พอโอเคโอเคป่ะ
อ่ะ เออไปเราไม่เอา7ก็ได้ไป
เอา แค่นี้เหรอ
เออเอาแค่นี้แหละ
เป็นไงบ้างคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็อยากให้เราทำกิจกรรมแบบนี้อีกนะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ อยากให้ทำกิจกรรมอะไรบอกนะคะ ระวัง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 ลูก พอแล้วค่ะพอแล้ว